สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับสำหรับรับฟรีอินเทอร์เน็ตนะครับ3 GB นะครับจาก ทรูมูฟ นะครับ เพียงแค่นะครับท่านผู้ชมนะครับติดตั้งแอปนะครับ True iService นะครับรับทันทีเน็ตฟรี3 GB นะครับสามารถดาวน์โหลดและล็อกอินนะครับ True iService ครั้งแรกนะครับรับเน็ตไปเลย3 GB ฟรีนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store Play Store นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 2 ระบบนะครับทั้ง Android ทั้ง iOS นะครับสำหรับเน็ตฟรี3 GB นะครับจาก ทรูมูฟ นะครับ สำหรับหน้าตาแอปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราลงไว้นะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่า App Store นะครับไปที่ True iService นะครับพร้อมกันเลยรับ เน็ตฟรี3 GB นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องลงทะเบียนนะครับและล็อกอินนะครับด้วยเบอร์มือถือให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ รับเน็ตไปเล่นฟรีกันเลยถึง30 GB ทันทีเลยนะครับ ก็ถือว่าหากใครเล่นเน็ตฟรีก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ